กูว่าจะไปตามหาเพชรตั้งแต่ EP แรกให้มันได้นะ แต่กูดันไปเจอไอ้แมวเป้าสองขาซะก่อน มันก็เลยทำการฆ่ากูแล้วก็ส่งกูมาเกิดใหม่อยู่ทุ่งหญ้ายูคาลิปตัส เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นอะไรแวบๆอยู่ใต้น้ำว่ะ มันอาจจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ขึ้นชื่อว่าฮวกก็ได้นะ นั่นไงไอสัตว์ฮวกทะเลกูว่าแล้ว เมื่อกี้กูยังเห็นมันกำลังกัดปลาอยู่เลยฆ่าแกะแม่งนี่แหละไอสัตว์เนื้อมันอร่อยดี นี่แหละของดีซอยจุเนื้อแกะ อะไรที่มันขวางหน้ากูกูจะฆ่าแม่งให้หมดเลย จนกว่ากูจะกลายเป็นตำนานฆ่าฮวกรวกผัก ไม่ครับมันมีลวกผักด้วยเหรอวะ กูไม่สนแหละไอสัตว์ สิ่งที่กูต้องทำก็คือตามหาเพชร อัญมณีหนึ่งเดียวอยู่ในใจ ก็คือตามหาสมบัติ และนั่นมันก็คือเพชรนั่นเอง ถ้าเรียกสั้นๆก็จะประมาณว่า กูจะไปตามหาอัญมณีสร้อยคอทองคำทองแท่งทองหลอดทองหยอดทองเปลวทองเลวทองสูทองสีทองหีอันดับแรกกูจะสร้างบ้านแม่งตรงนี้แหละ เพราะกูรู้ว่าทำเลตรงนี้มันน่าจะมีเพชรพลอยนะ เฮ้ยไอพวกเกย์แม่งมาแต่ไหนวะไอสัตว์แม่งมาเยอะซะด้วย รู้จักที่อยู่กูจังไอสัตว์ ขนาดเคอรี่ยังได้ถามกูเลยไอสัตว์ว่าบ้านกูอยู่หลังไหน แต่ว่ามึงไอซอมบี้กูยังไม่ได้บอกที่อยู่มึงเลยมึงยังมาหากูได้ ไอสัตว์โอ้นั่นมันพระจันทร์สีแดงอมชมพูเลยนะเราทำไมพระจันทร์สีมันเป็นแบบนั้นวะ วันวาเลนไทน์ของซอมบี้เหรอไอสัตว์ ความรักอันหวานเหลืองพร้อมกับชายชาตรีอันหวานเขียว ได้พบรักกันอยู่ที่ทุ่งหญ้ายูคาลิปตัส ไอพวกเกย์ตูดมือกูชักดาบรอไว้เลยไอสัตว์พ่อมึงตายมึงหลังลุ่ยๆมาแต่ไหนวะ มึงอย่าเข้ามาลวนลามกูนะเว้ยไอสัตว์แม่งเยอะเกินไปนะโมพุทโธลิโพ5 บาท ขอให้ไอพวกเกย์อย่ามาลวนลามกูได้ จงสรรเสริญกูซะไอพวกสบู่ถูไข่กูจะฆ่าแม่งทั้งคืนเลยไอสัตว์ พอกูฆ่าตายก็หลังลุ่ยๆมาอีกโอ้ มันเยอะเกินไปไอสัตว์กูฆ่าไม่หมด มึงไปไกลไอเวียนอย่ามาขอลายเซ็นกู
ขอลายเซ็น
พูดมากไอสัตว์เดี๋ยวทุบด้วยขนแกะเลย